แน่นอนครับด้านล่างนี้คือคำบรรยายวิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ พันห้าร้อย คำสำหรับช่องคาอัปเดตในภาษาไทยโดยไม่มีเครื่องหมายคำพูดไม่มีหัวข้อหรือหมายเหตุพร้อมคำแนะนำการกดติดตามในตอนท้าย และคำทักทายจากช่องตอนต้นสำหรับรีวิวรถยนต์ สองพันยี่สิบหก Lincoln Continental จี ที ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคาอัปเดตแหล่งรวมข้อมูลรถยนต์ใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลกสำหรับใครที่ชื่นชอบรถยนต์หรูหราแต่ยังคงความคลาสสิกพร้อมด้วยนวัตกรรมล้ำยุครถที่เราจะพาทุกคนไปรู้จักกันในวันนี้คือ สองพันยี่สิบหก Lincoln Continental จี ที รถยนต์ซีดานสุดหรูระดับแฟลกชิปจากสหรัฐอเมริกาที่ถูกออกแบบใหม่ให้เข้ากับยุคสมัย และมาพร้อมกับเทคโนโลยีระดับพรีเมียมในทุกมิติ ทั้งดีไซน์สมรรถนะและระบบความปลอดภัยโดยยังคงไว้ซึ่งจิตวิญญาณของความเป็นลินคอล์นที่เน้นความหรูหรา ความสบายและความเงียบสงบในห้องโดยสารอย่างไร้ที่ติ สำหรับปี สองพันยี่สิบหก Lincoln Continental จี ที ได้มีการปรับโฉมครั้งใหญ่เพื่อให้เข้ากับแนวทางการออกแบบใหม่ของแบรนด์ที่เรียกว่า Quiet Flight ซึ่งเป็นคอนเซปต์ที่เน้นเส้นสายที่นุ่มนวล ผสมผสานกับความโฉบเฉี่ยวอย่างลงตัว ตัวถังของรถมีความยาวและกว้างกว่าเดิม ช่วยเพิ่มความโอ่อ่าและเสริมความภูมิฐาน กระจังหน้าแบบ signature style ใหม่ที่มีลวดลายตาข่ายเรขาคณิตสไตล์โมเดิร์น เสริมด้วยขอบโครเมียมมันวาวพร้อมโลโก้ลินคอล์นขนาดใหญ่ตรงกลางที่โดดเด่นยามค่ำคืนด้วยไฟเลดล้อมรอบ ชุดไฟหน้าเป็นแบบเลดพิกเซลเทคโนโลยีที่ให้ความสว่างคมชัดปรับระดับอัตโนมัติตามสภาพถนนด้านท้ายของรถออกแบบให้เรียบหอรูมีระดับ เส้นไฟท้ายเลดแบบเต็มแนวกว้างซ้ายจรดขวาช่วยเพิ่มความโดดเด่นเมื่อต้องขับกลางคืน เสริมด้วยท่อไอเสียคู่ที่ฝังเรียบกับกันชนอย่างหรูหรา ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่มีให้เลือกตั้งแต่ขนาด สิบเก้า ยี่สิบ ไปจนถึง ยี่สิบสอง นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อยเส้นสายด้านข้างตัวรถมีความลื่นไหล ประตูแบบ soft close เปิดปิดอย่างเงียบสงบขับเน้นความหรูหราสง่างามทุกมุมมอง ระบบเปิดประตูอัตโนมัติเมื่อเข้าใกล้ด้วย Smart Proximity Key เป็นอีกหนึ่งความสะดวกที่เพิ่มเข้ามาในรุ่นนี้ ห้องโดยสารของ Lincoln Continental จี ที สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดในสไตล์เงียบสงบ หรูหราและสมัยใหม่เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้คุณภาพสูงจากแบรนด์ Brit of Wear ของอังกฤษมีให้เลือกหลายสีพร้อมลายเย็บเฉพาะรุ่น ฟังก์ชันนวดอัจฉริยะที่เบาะคู่หน้า พร้อมระบบระบายอากาศแอร์ละอุ่นเบาะ รวมถึงฟังก์ชันปรับไฟฟ้าได้ถึง สามสิบ ทิศทางพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตที่หุ้มหนังแท้ล้อมด้วยอลูมิเนียมแอร์ละลายไม้แท้ หน้าจอแสดงผลผู้ขับแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว และหน้าจอสัมผัสกลางแบบลอยขนาด สิบห้าจุดห้า นิ้วที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบ Sync ห้า ที่ฉลาดกว่าเดิม ระบบเสียง Revel Ultima สาม ดี ซึ่งเป็นระบบเสียงระดับ High-End ให้เสียงคมชัดผ่านลำโพงกว่า ยี่สิบแปด จุดทั่วห้องโดยสารเสมือนอยู่ในโรงละครหรูระบบควบคุมอุณหภูมิแบบไตรโซนแยกอิสระ สาม โซนสำหรับผู้ขับผู้โดยสารหน้าและเบาะหลังพื้นที่เบาะหลังมีความกว้างขวางอย่างเหนือระดับ พร้อมที่พักแขนและจอควบคุมส่วนตัวสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ซึ่งสามารถควบคุมเครื่องเสียงระบบแอร์และแม้แต่ม่านหลังแบบไฟฟ้า สำหรับขุมพลังในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก Continental จี ที มาพร้อมเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid วี หก ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร Twin Turbo ที่จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าทรงพลัง ให้กำลังรวมสูงสุดประมาณ ห้าร้อย แรงม้าพร้อมแรงบิดกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ อี ซี วี ที พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Intelligent เอ ดับเบิลยู ดี ที่สามารถปรับแรงส่งอัตโนมัติตามสภาพถนน อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาประมาณ สี่จุดห้า วินาที ซึ่งถือว่าโดดเด่นสำหรับรถซีดานหรู ลินคอล์นยังเน้นเรื่องการขับขี่ที่เงียบและนุ่มนวล ระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive Air Suspension ที่ปรับระดับอัตโนมัติตามโหมดขับขี่ช่วยให้การเกาะถนนและความสบายอยู่ในระดับสูงสุด โดยโหมดขับขี่มีให้เลือกทั้ง Normal Comfort Excite และ Whisper ซึ่งเป็นโหมดที่ทำให้ทุกระบบของรถทำงานเงียบที่สุด เหมาะกับการเดินทางระยะไกล ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ติดตั้งมาใน Continental จี ที ปี สองพันยี่สิบหก ก็ครบครันสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Active Glide ที่ช่วยให้ขับขี่ได้แบบ Hand Free บนทางด่วน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนรถในจุดอับสายตา ระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลัง ระบบรักษารถให้อยู่ในเลน และระบบกล้องมองภาพรอบทิศทางแบบ สามร้อยหกสิบ องศา รถคันนี้ยังรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ ที่ผู้ใช้สามารถดาวน์โหลดการปรับปรุงระบบต่างๆ โดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการ และยังมีฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดอย่าง Lincoln Digital Scent ซึ่งเป็นระบบปล่อยกลิ่นหอมในห้องโดยสารด้วยหัวน้ำหอมอัตโนมัติ เพิ่มประสบการณ์ขับขี่ที่เหนือระดับเหมือนอยู่ในโรงแรม ห้า ดาว อีกจุดที่โดดเด่นมาก คือการเก็บเสียงลินคอล์นใช้เทคโนโลยี Active Noise Control ที่ช่วยตัดเสียงรบกวนภายนอกด้วยคลื่นเสียงตรงกันข้าม พร้อมกระจกสองชั้นแบบ acoustic glass รอบคันช่วยให้ภายในห้องโดยสารเงียบสงบจนได้ฉายาว่าเป็นห้องโดยสารที่เงียบที่สุดในโลกของรถระดับเดียวกัน การตกแต่งภายในยังสามารถสั่งแบบ customize ได้ตามใจผู้ซื้อตั้งแต่การเลือกวัสดุตกแต่งสีภายในระบบไฟสร้างบรรยากาศ ambient light ที่สามารถเปลี่ยนสีได้มากกว่า ห้าสิบ เฉดไปจนถึงการเลือกกลิ่นหอมภายในห้องโดยสารที่กล่าวไปข้างต้น Continental จี ที ยังถือเป็นรถรุ่นแรกของ Lincoln ที่ใช้ระบบ เอ ไอ ในการจดจำพฤติกรรมผู้ขับเช่นการตั้งเบาะการเลือกเพลงการตั้งระบบแอร์และสามารถสั่งงานด้วยเสียงธรรมชาติได้ผ่านระบบ Lincoln Intelligent Voice ในภาพรวม Lincoln Continental จี ที ปี สองพันยี่สิบหก คือยนตรกรรมที่รวมเอาความหรูหราสไตล์อเมริกันเข้ากับเทคโนโลยีทันสมัยและความสบายแบบสูงสุด เหมาะสำหรับทั้งผู้บริหารที่ต้องการภาพลักษณ์ หรือผู้ที่รักในความนิ่งหรูและฟังก์ชันครบครัน รถคันนี้ไม่ใช่แค่การเดินทางแต่คือการ